นี่เป็นงานแท้ เล่าให้ฟังก่อน เล่าให้ฟังนิดนึง ใครเคยขับรถไปแม่ฮ่องสอน อ่าอ่าใครใครขับรถไปแม่ฮ่องสอนหรือว่า ใครเอาไม่ต้องถึงแม่ฮ่องสอน ภูทับเบิกก่อน <laughs> เอาไปแค่ภูทับเบิกก่อนยังไม่ต้องไกลไปถึงแม่ฮ่องสอนนะแม่ฮ่องสอนแม่งพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้งมันอาจจะ มันอาจจะอลังไป <laughs> เอาทับเบิกก่อนเอาทับเบิกก่อน เวลา วางของไว้ท้ายรถอ่ะนึกออกว่าวางของวาง กระติกน้ำวางร่มอ่าไว้ไว้ท้ายรถอ่ะแล้วแม่งขับขึ้นภูทับเบิกอะไรเงี้ยแล้ว หรือว่าวางรองเท้าเออวางรองเท้าไว้ แล้วเวลารถโค้งอ่ะ เวลารองเท้ามันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานึกออกว่าอ่ามันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่นี่ วิธีแก้ปัญหามันคือใส่ ถ้าเป็นของแท้ศูนย์มันจะตะข่ายเขาเรียกว่าตะข่ายท้ายรถนะครับตะข่ายท้ายรถก็
นะครับ การพี่น้อง
มันจะขึง
ความครบ
ขึงเต็มเลยนะขึงเต็มท้ายเลยมันสปอร์ตกว่านะเขาเรียกว่า
ด้วยทีมงานมืออาชีพนะครับ
ทรงสปอร์ตอ่าดังนั้น
การไปอย่าง
ใครอยากได้ที่แบบ
นำทีมโดยช่างโจ้ครับ
ร่มใส่ได้เอาพวกรองเท้าอะไรเข้าไปใส่นะอ่าตัวเนี้ยช่างแนะนำตัวนี้เลยงานแท้ศูนย์มันไม่ยืดมันไม่ยืดถ้าเป็นงานข้างนอกส่วนใหญ่แล้วแม่งแบบ ไปเร็ว <laughs> ไปเร็วมันยืดเร็วมันพังเร็วอ่ามันพังเร็วประมาณนี้เนาะก็สามารถแคปหน้าจอไปได้แล้วก็ ไปที่ศูนย์เหมือนเดิมอ่าไปไปที่ศูนย์เหมือนเดิมก็บอกเขาเลยว่าอยากได้อันนี้อ่าอยากได้อันนี้นะครับ